สวัสดีครับ เพราะรถหนึ่งคันไม่ได้ทำมาเพื่อคนทุกคนนะครับ KSL RidingSkill นะครับ โดยผมเขมรัตน์สุธรรมวาทนะครับ กับการรีวิวรถจักรยานยนต์สักรุ่นหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่ครับ Honda CL สามร้อย ครับ ทางเราได้นำเสนอเรื่องราวของการขับขี่แล้วก็ตัวรถนะครับ ไปคร่าวๆแล้วนะ สองสาม คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แต่ก็มีได้รับเสียงเรียกร้องมามากพอสมควรนะครับ ทางตัว CL สามร้อย และก็ CL ห้าร้อย ที่เปิดตัว พร้อมกัน ผมก็ได้อยู่กับ CL สามร้อย คันนี้นะครับ เจ้าน้องส้มเนี่ย มาทั้งสิ้น เดี๋ยวผมดูระยะทางให้สดๆเลย สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรผ่านไปนะครับ ในทริปนี้คือขี่ออกทริปกันแหละนะครับ เดี๋ยวเรื่องราวการเดินทางออกทริปก็ยังสามารถติดตามได้ทั้งทางช่อง KSL RidingSkill นะครับ Rider Focus แล้วก็ Stop Bike ครับ ไปกันสามคัน สองช่องนั้นควง CL ห้าร้อย มีผมคนเดียวที่ใช้ CL สามร้อย ตั้งแต่ต้นจนจบทริปนะครับ เพื่อที่จะสัมผัส feeling มาบอกกันในวันนี้ครับ เรื่องแรกที่จะพูดนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการ สัมผัสมิติตัวรถละกันนะครับ CL สามร้อย ให้ความรู้สึกนะครับในการ จับจูงนะครับ โยกเข็นนะครับ แล้วก็พยุงรถขึ้นนั่งอะไรเงี้ย ง่ายเบานะครับ เบากว่า ห้าร้อย แน่นอน เพราะว่าน้ำหนักของเครื่องยนต์ทำให้ body ของเขาน้ำหนักโดยรวมเขาเนี่ยมันเบากว่า CL ห้าร้อย นะครับดังนั้นก็น่าจะเหมาะกับคนที่ตัวไม่ใหญ่มากนะ คนที่ตัวมีความสูงค่อนข้างน้อย แล้วก็น้ำหนักตัวค่อนข้างน้อยนะครับ ที่บอกว่าความสูงน้อยด้วยเพราะว่า เบาะเขาก็ไม่สูงมาก แล้วก็เป็น feeling ของการขับขี่รถที่ พอดีพอดีจะบอกว่า ความรู้สึกผมกับมิติรถตัวเนี้ย มัน มันคล้ายๆกับเราขี่ Naked ที่มี handlebar ทรงสูง เท่านั้นเอง นะ บางคนเห็นทรงรถอะไรเงี้ยมันอาจเห็นแฮนด์ทรงอย่างนี้ อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะมันจะตั้งแบบรถ cruiser รถ chopper หรือเปล่าไม่นะ ไม่ใกล้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาคือ Scrambler ฉะนั้น basic ของการขี่เนี่ยมันยังอยู่ในท่าขี่ที่มันยังให้ความเป็นธรรมชาติของการควบคุมอยู่ คือพักเท้าก็ยังอยู่ในแนวที่ไม่ได้เยื้องไปด้านหน้ามากนะครับ การนั่งเนี่ยยังนั่งเหมือนรถทั่วไปรถรถสไตล์ผู้ชายทั่วไปนะครับ ทุกอย่างเลยต่างกันที่ handlebar เขาสูงขึ้นมา เท่านั้นเองซึ่งประโยชน์ของมันก็มีตรงที่ว่าในเรื่องของการบังคับเลี้ยวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราใช้แรงน้อย สิ่งที่ผมชอบเลยนะ คือเรื่องของท่านั่ง ท่านั่งเขา หนึ่งแหละความสูงถึงเบาะไม่มาก สองคือที่วางเท้า handlebar เบาะอยู่ในตำแหน่งที่ธรรมชาตินะครับ แล้วก็เวลาที่เราขับขี่เนี่ยมันเดินทางได้ยาวจากถังน้ำมันที่จุ ได้มากเช่นกันนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ เดี๋ยวผมจะดูจาก ที่หน้าจอเนาะผมอ้างอิงจากการบันทึกผ่านของ ตัวรถเลยแล้วกันนะครับ จากที่ผมขี่มาผมใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อย ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ บางช่วงหย่อนไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ ด้วย เพราะว่าเป็นการขี่แบบเรื่อยๆ ขี่ท่องเที่ยว <laughs> ขี่ชมวิว มันเหมาะเป็นรถชมวิวนะครับ ทำค่าเฉลี่ยที่มันโชว์อยู่หน้าจอตอนนี้มันทำได้ถึง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ไม่แย่นะ ถือว่าดียังคงคอนเซปต์ของการเป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันเอาไว้ได้อย่างดีเลย ถังหนึ่งผมสามารถขี่มันไปได้ สามร้อย กิโลเมตรแน่นอน ผมมั่นใจ
นี่คือหนึ่งถังที่เติมมานะ สองร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร เหลือหนึ่งขีดยังไม่ลดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมควรจะต้องเติมน้ำมันแล้ว จากระยะทางที่ผมต้องไปนะครับ ประมาณนะ ประมาณเอาว่า หนึ่งถังเนี่ย น่าจะวิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลเมตร ในความเร็วแบบไม่เร่งรีบนะครับ สำหรับ Honda ซี แอล สามร้อย ครับ
สิ่งที่ต้องทำความคุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของ ซี แอล ทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือเรื่องของกุญแจ มันไม่ใช่เทคโนโลยีอะไร แต่มันคือเรื่องของตำแหน่งในการติดตั้งของเขา เราจะเคยชินกับการหยิบกุญแจด้วยมือขวานะครับ แล้วก็ หาที่เสียบตรงแถวๆคอรถเนี่ยถูกไหมแต่พอมาขี่ ซี แอล เนี่ยเรื่องที่คุณต้องปรับตัวเลยคือ คุณจะต้องถือหัดถือกุญแจด้วยมือซ้าย <laughs> แล้ว แล้วก็ล้วงเข้าไปเสียบที่ด้านข้างคอรถแทนนะ อันนี้คือเรื่องที่แบบว่าพวกผม ผิดคิวกันทุกครั้งเลยที่ขึ้นรถนะครับในช่วงแรกๆ แต่ก็ถ้าใครเป็นเจ้าของก็เดี๋ยวก็ชินนะครับ เดี๋ยวก็ชิน เรื่องที่อยากจะบอกกันเกี่ยวกับเรื่องของท่าทางการขับขี่ ก็คือ เบาะครับ เบาะของเขาเป็นทรงคลาสสิก จะสังเกตว่า จากมิติที่มองเห็นเลยนะ คือเขาจะมีความหนาไม่มาก และความรู้สึกในการขับขี่มันก็ให้มาแบบนั้นจริงๆ อารมณ์ผมนึกถึงเบาะปาด เข้าใจไหมวัยรุ่น เก้าสิบ น่าจะพอเข้าใจนะ เหมือนมันเหมือนขี่รถที่เอาเบาะไปปาดอ่ะ มันฟองน้ำมันค่อนข้างบาง ฉะนั้นถ้านั่งไกลๆก็ ย้ายตำแหน่งบ่อยหน่อยก็ดีนะครับสำหรับการที่สำหรับคนที่อยากจะเอาไปออกแนวทัวริงนะ แต่ถ้าสำหรับขี่ทั่วไปไม่เท่าไหร่ก็โอเค นุ่มนวลกระชับได้พอสมควรในช่วงแรกๆนะครับ แต่ถ้านั่งแช่นานๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันมันกระดานพลาสติกที่มันอยู่ข้างใต้นี่มันจะมาใกล้ก้นเราไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้รู้ไว้รู้ไว้ถ้าไม่ชอบยังไงมันสามารถปรับแต่งได้เรื่องพวกนี้นะครับ มันสามารถเพิ่มเสริมได้ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าความสูงถึงเบาะรถคันนี้มันไม่มาก มาดูกันว่า นั่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ ซี แอล สามร้อย นะครับความสูงผม หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรนะครับ นี่คือนั่งท่านั่งของผมนะ เวลาเอาเท้าลงพื้นเห็นไหมสองเท้ามันจะลงถึงพื้นได้นะครับส้นลอยนิดหน่อยแหละนะครับแต่รถมันรู้สึก มันไม่มันไม่ต้องออกแรงบังคับอะศูนย์ถ่วงมันต่ำอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยไม่โคลงเท่าไหร่อ่า นี่คือนั่ง กดชกลงไปหน่อยอืมนั่งแล้วมันรู้สึก รู้สึกมั่นใจอะว่าเออมันมันถึงอะเท้ามันถึงแล้วรถมันไม่โยกเยกนะครับรถมันค่อนข้างนิ่งเลยแหละไม่โยกเยกด้วย นะครับ นี่ถ้าขี่ก็จะประมาณนี้ นะ ผมว่าเป็นค่าขี่ที่สบายอะขี่ได้ทั้งวันเนี่ยรถทรงเนี้ย มีจุดหนึ่งที่ผมใช้เวลาพักหนึ่งนะกว่าจะชินคือขาตั้งข้าง นะครับไอจุดที่ต้องเขี่ยขาตั้งข้างเนี่ยมันจะอยู่เลยพักเท้านะครับมันต้องใช้ส้นเขี่ยหาแบบพอสมควรแต่ว่าถ้าเจอแล้วก็จำไว้ดีๆนะ หาไม่ยากหรอก แล้วพักเท้านะครับจะเป็นพักเท้าแบบเหล็ก ที่เป็นฟันซี่อ่ะ ออกแนวคล้ายๆวิบากโบราณอาจจะเป็นด้วยดีไซน์ที่เขาอยากจะให้มันรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็เสริมมาให้นะเรื่องของยาง ป้องกันความสั่นสะเทือนมาให้นะครับ แล้วก็ คันเกียร์คันเบรกก็อยู่ใน ตำแหน่งที่พร้อมใช้แล้วก็ไม่เกะกะ นะครับ ในส่วนมือเบรกมือคลัตช์อันนี้ standard คันเร่งเรารู้จักรถ Honda จาก pattern ของอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ถังน้ำมันนะครับไม่ได้กว้างมากเลยไม่ได้กว้างมากไม่ได้ทำให้ดูเป็นรถที่ใหญ่โตกับดูเป็นรถที่เพรียวบาง slim ด้วยซ้ำไปนะครับไอตัวเสริมตรงนี้ก็จริงๆเวลาผมนั่งเนี่ยเข่าผมจะอยู่ใต้ใต้ไอตัวแผ่นป้องกันเป็นแผ่นยางด้วยนะแผ่นยางกันถังน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวผมลองนั่งดูเลยแล้วกันนะ เนี่ย เวลาเวลาขี่อ่ะผมไม่ได้ใช้แปะนะถ้าคนขายาวๆหน่อยอาจจะใช้แปะแต่กลายเป็นว่าผมอ่ะใช้ใช้ต้นขาเนี่ย หนีบเข้ากับตรงนี้นะครับตรงนี้ เพิ่มความกระชับ เวลาที่รถตกหลุมเอออันนี้ช่วยได้ช่วยได้นะครับมีประโยชน์มีประโยชน์ เบรกคลัตช์ ปรับ ระยะห่างไม่ได้นะครับ เป็นแบบตายตัวนะครับแต่ว่าก็ให้ระยะแล้วก็สัมผัสในการใช้งานที่ดีอยู่แล้วนะจะบอกว่า Honda เนี่ยวางตำแหน่งได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมขอลามไปพูดถึงหน่อยก็คือเรื่องของเบรกนะครับเบรกของ Honda เนี่ยเป็นจะบอกว่าไงดีอะ คือหยิบกี่ทีก็รู้สึกมั่นใจเพราะว่าการตอบสนองน้ำหนักเบรก แล้วก็ เทคโนโลยี เอ บี เอส ที่มีให้ทั้งสองล้อเนี่ย ตอนนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เออหยิบเมื่อไหร่ก็มั่นใจแล้วก็รู้สึกว่า control ได้ standard เขาดีอยู่แล้วพูดง่ายๆนะแล้วก็ เอ บี เอส ก็ให้มาทั้งสองล้อนี่ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่กลายเป็นมาตรฐานหนึ่งของ Honda ไปแล้วนะครับซึ่งก็ใช้งานได้ดีทั้งคู่ด้วยนะครับ มิเตอร์เรือนไมล์นะครับเป็นแบบทรงกระปุกนะครับแล้วก็ปุ่มกดมียางหุ้มขนาดใหญ่กดง่ายนะครับสัมผัสสั่งงานได้ง่ายอันนี้คือข้อดีนะครับ ข้อควรทราบคือใช้งานในเวลากลางวันเนี่ย ความเข้มของหน้าจอที่มันเป็นพื้นสีดำนะครับกับตัว หนังสือนะครับที่แสดงผลเนี่ยมันเป็นสีสีขาวสีอ่อน มันเลยทำให้ตอนกลางวันเนี่ย จะอ่านผล ได้ค่อนข้างยากจากแสงรบกวนข้างนอก นะครับโดยเฉพาะในส่วนของนาฬิกา ซึ่งบอกเวลาอยู่ด้านบนสุดของมิเตอร์กับตัว trip meter ที่เป็นแบบ multifunction ด้านล่างเนี่ย ตัวเขาจะเล็กหน่อยนะครับมันจะทำให้อ่านยากแต่ที่ชัดแน่ๆคือความเร็ว รุ่นนี้ไม่มีวัดรอบนะครับไม่มีวัดรอบมาให้ต้องต้องเพ่งกันนิดนึงถ้าในช่วงกลางวันแดดจัดๆนะแต่มันเคลียร์มากในช่วงแสงน้อยหรือว่าช่วงเวลาค่ำคืนแล้วก็ไม่เป็นแสงที่รบกวนสายตาด้วยนะไม่ได้สะท้อนมารบกวนสายตานะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากให้ทราบกันก็คือกระจก กระจกมองข้างตัวนี้ทรงรูปทรงเข้ากับรถมากอยู่ในยุคเดียวกันเลยแต่ ในเรื่องของการมองเห็นเนี่ย พึ่งพาอาศัยได้น้อยนะครับเขาจะทำงานได้ดีในช่วงความเร็วต่ำประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่พอรถเริ่มมีความเร็วเนี่ย การมองเห็นเนี่ย มันเห็นเป็นแค่เงาแล้วก็เห็นว่ามีวัตถุด้านหลังเท่านั้นเองซึ่งสาเหตุเนี่ยมันมาจากความสั่นสะเทือน นะเดี๋ยวจะพูดถึงใน เรื่องต่อไปแล้วกันเดี๋ยวเอาเป็นอย่างๆไปก่อนนะครับ วงล้อใช้เป็นแบบอลลอยนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าขี่แล้วมัน control ง่ายดีแล้วก็ผมว่าได้เปรียบนะกับการขับขี่ในช่วงของถนนที่มัน มันไม่เรียบจริงๆอ่ะมันไม่ใช่รถออฟโรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดูจากยางก็ได้นะครับแต่ว่ามัน เวลาที่มันต้องผ่านหลุมร่องรอยต่อถนนหรือว่าซ่อมปูปะเนี่ยมันมันช่วยให้เรารู้สึกสะเทือนขึ้นมาถึงตัวรถน้อยแล้วก็ รถไม่กระแทกแรงนะอันนี้ถือว่าดีโช้คอัพหน้านุ่มนุ่มนวลมากๆนะครับ ในขณะที่โช้คอัพหลังก็ทำงานกันอย่างสัมพันธ์นะครับก็คือออกมาในสไตล์นุ่มเช่นเดียวกันนะโช้คหลังปรับได้นะครับแต่โช้คหน้าเนี่ยเขาตายตัวให้มาอยู่แล้วนะครับ ความนุ่มเนี่ยมันมาจาก stroke การทำงานก็คือระยะยุบที่เยอะนะครับฉะนั้นเวลาเบรกก็เผื่อนิดนึงนะมันจะมีระยะยุบของตัวรถกดลงไปพอสมควรนะครับแต่จะต่างจากพวกรถ naked ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นการสะเทือนที่ทำมาสำหรับการทำความเร็วของรถคันนี้ได้ ได้ดีเลยแหละ นะครับรองรับได้ความเร็วสูงสุดที่ผมลองกดคันเร่งดูนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้ อยสี่สิบ กิโลเมตรนิดๆนะครับบวกลบเอาสำหรับคนที่น้ำหนักตัวมากหรือน้อยกว่านี้นะครับ เครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี ลูกนี้ก็เรียกว่า ผลิตใช้งานและพัฒนากันมาจนขายออกมาหลายเวอร์ชันมากไม่ว่าจะเป็นรหัสต่อท้ายเป็นตัว R ตัว L นะครับหรือว่าตัวรถ Naked Bike ก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้มาแล้วนะฉะนั้นเรื่องปัญหาที่มันจะจุกจิกตามมามันน่าจะน้อยแหละ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของความรู้สึกในการตอบสนองของ CL สามร้อย แล้วกันนะเพราะว่าเขาเป็นรถในสไตล์ Scrambler อีกซีรีส์หนึ่งไปแล้วนะครับ นิสัยเขาเป็นรถ torque ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ส่งกำลังในลักษณะของแรงบิดนะครับไม่ใช่รอบความเร็ว อย่างที่เห็นกันว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยทำได้พอๆกับตัว น่าจะทำได้พอๆกับตัววิบากก็ครับแต่ว่าสิ่งที่มันตอบสนองได้ประทับใจมากก็คือแรงบิด อัตราเร่งของเขาเนี่ยอยู่ในเกียร์สุดท้ายคือเกียร์หกเนี่ยคุณยังสามารถ บิดข้อมือกระชากแซงได้แบบสบายๆแต่ คุณก็ต้องลั่นให้มากพอนะเพราะว่า ทุกเกียร์เนี่ยมันจะมีรอบแรงบิดอยู่ประมาณหนึ่งไม่ได้ยาวมากนะครับพอลากไปสักพักหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนที่ทำให้คุณจะต้อง เปลี่ยนเกียร์นะครับฉะนั้นจะต้องเป็นรถที่เปลี่ยนเกียร์ให้ไวส่งกำลังใช้ตั้งแต่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วพอมันถึงเกียร์สุดท้ายหรือเกียร์ห้าหรือเกียร์หกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรายังขืนที่จะแบบลากรอบเครื่องยนต์ให้มันลั่นนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับชัดๆเลยคือความสั่นสะเทือนครับรถคันนี้มาพร้อมกับแรงเขย่าทั่วร่าง ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันควรจะใช้ความเร็วประมาณไหนนะครับเพราะว่าเขาไม่มีรอบเครื่องยนต์มาให้เราดูนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมจับอาการเนี่ยก็คือจากความสั่นสะเทือนที่เรารู้สึกได้นะครับ สำหรับเกียร์สุดท้ายนะครับที่จะทำให้เรารู้สึกสั่นมาถึงที่นั่งเลย นะครับจะอยู่ที่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามมิเตอร์นะตามมิเตอร์ของรถนะคือถ้าความเร็วต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็จะไปนุ่มๆนะครับไปนุ่มๆของเขาไปนะครับปล่อยคลัตช์ไม่ต้องระวังยังไงรถก็ไม่ดับนะครับใช้แรงบิด ขยับข้อมือเมื่อไหร่รถก็พุ่งตืดตืดตืดอันนี้สนุกมาก แต่พอจะต้องอใช้ความเร็วยาวๆในการเดินทางนะเขาก็จะเริ่มมีอาการสั่นสะเทือนให้เรารู้สึกทั้งในส่วนของ handlebar ที่พักเท้านะครับสองจุดนี้จะมาก่อนที่พักเท้าเนี่ยเขาให้ยางรองมาด้วยนะครับแต่ก็ รู้สึกได้อยู่นะขนาดมียางรองแล้วนะ แล้วก็ที่ handlebar เนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้เกิด ความสั่นสะเทือนที่ handlebar ชัดซะจนทำให้ ประสิทธิภาพการทำงานของกระจกมองหลังลดลงอย่างชัดเจนเนี่ย ไม่ได้มองชัดเจนนะ ประสิทธิภาพลดลงอย่างชัดเจนนะครับก็คือ สังเกตไหมว่า ซี แอล เนี่ยเขาไม่มีตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ซี แอล สามร้อย พยายามจะสื่อให้ทุกท่านเข้าใจว่า feeling ในการขี่ของวิบากยุคเริ่มต้นน่ะก่อนที่มันจะเป็น Enduro ที่เราเห็นสูงสูงโช้คดีๆ เครื่องเทพๆอะไรเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันคือตัวนี้ตัวที่แข่ง ต้นตำรับไม่ว่าจะเป็นโมโตคอร์สโลก Six Day International เนี่ยคุณไป search ดูใน YouTube นะครับคุณจะเจอรถ หน้าตาประมาณเนี้ยที่เขาใช้แข่งกัน นะครับนั่นคือ feeling ที่ Honda อยากจะให้คุณรับรู้ว่าเออเวลาที่บิดแล้วความสั่นสะเทือนมันส่งมาถึงคนขี่เนี่ยมันรู้สึกยังไง นะครับนี่คือ ซี แอล สามร้อย ดังนั้นมันก็เลย ทำให้เราอะได้รับ handlebar ที่ยังไม่มีตัวตุ้มปลายแฮนด์มา <laughs> ก็มันก็ออกจะสั่นๆ ให้รู้สึกได้ตลอดเวลาแหละถ้าคุณจะขี่ยาวๆและจุดสุดท้ายที่แรงสั่นสะเทือนมันมาถึงก็คือ เบาะครับเบาะเนี่ยจะสั่นหลังสุดเลยนะครับเขาจะมาประมาณที่ความเร็วร้อยไปแล้วนะครับหลังจากนั้นมันก็จะอยู่กับคุณยาวๆ คือประสบการณ์ผมขี่รถมาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ขี่มาในยุคตั้งแต่สองจังหวะซึ่งแรงสั่นสะเทือนมันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะสำหรับตัวแรงๆทั้งหลายเนี่ยเอาเป็นว่าผมก็ขี่แล้วรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะตื่นตัวดีนะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของรถสไตล์แรงบิดนะครับรถสไตล์แรงบิดจะเป็นอย่างนี้ทุกคันคือ รอบต้นจะจัดมากเขาจะโอ้โหบิดเมื่อไหร่ก็พุ่งบิดเมื่อไหร่ก็โจนแต่ว่าพอหมดช่วงแรงบิดแล้ว เขาจะไม่ไหลละเขาจะเหลือรอบมันตันง่ายเอาพูดง่ายๆอ่ะแล้วไอ้การตันเนี่ยมันจะส่งแรงสั่นสะเทือนออกมาเป็น แรงสั่นที่ body ของรถทำให้คนขี่รู้สึกได้นะครับเรื่องความร้อนนะครับอันนี้เป็นรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำมีพัดลมด้วยนะครับแล้วก็ ซี แอล สามร้อย ไม่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีความร้อนส่งมาถึงขาคนขี่เลยตลอดการเดินทางสามร้อยกว่ากิโลเมตรที่ผมขี่เข้ามาเนี่ยอันนี้คือผมก็ขี่ในเมืองนิดหน่อยนะครับจากนั้นก็ยิงยาวออกต่างจังหวัดเลยนะครับก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรในเรื่องของความร้อนนะครับ ระบบไฟส่องสว่างนะครับเป็น แอล อี ดี หนึ่ง สอง ไฟเลี้ยวก็ใช่ด้วยนะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับลักษณะ ของการ ฉายแสงของไฟหน้านะครับซึ่งเป็นไฟหน้าโคมทรงกลมแต่ว่ามองข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนไฟสีดวงข้างในอะแต่ว่าการฉายแสงออกไปมันเป็นลักษณะรูปถ้วยนะครับ ในส่วนของระบบไฟหน้าก็ยังมีไฟพาสนะครับอยู่ในตำแหน่งนิ้วโป้งด้านซ้ายมาให้ใช้ เหมือนปกตินะครับสะดวกมาก สว่างเคลียร์ไฟท้ายก็เหมือนกันขี่ตามคันหน้านี้จะเห็นชัดเลยโอ้โหคือขี่ตอนแรกๆนึกว่าเขาเหยียบเบรกค้างเอาไว้ <laughs> คือมันแสงค่อนข้างจะเข้มนะไฟท้ายจนเมื่อเขาเหยียบเบรกเท่านั้นแหละทุกอย่างก็กลายเป็นสีแดงไปหมดเลยผมนะครับไม่ต้องถามกันแล้วว่าไฟเขาสว่างขนาดไหนนะครับดีมากในเรื่องของไฟแล้วก็รวมไปถึงสัญญาณไฟเลี้ยวที่แยกออกมาให้ทั้งสี่จุดรอบคันมีไฟ hazard มาให้ด้วยนะ เสียงเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ CL สามร้อย มีเสน่ห์มากกว่า CL ห้าร้อย ในความเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นเสียงในสไตล์ที่คล้ายๆรถทรงเนี้ยเคยมีมาในยุคก่อนๆ ส่วนตัว CL ห้าร้อย นั่นเครื่องเขาเป็นเครื่องเครื่องเทคโนโลยีใหม่ไปละ นะครับ แล้วก็มันก็จะเสียงมันออกจะนุ่มๆไปเลยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันยังมีเสียงป๊อกป๊อกป๊อกของแรงบิดให้เรารู้สึก มันบิดมันน่ะพูดง่ายๆคนชอบเสียงอ่ะบิดคันเร่งแล้วรถมันพุ่งแล้วได้ยินเสียงอะไรแบบเนี้ยมันจะรู้สึกเออกระตุ้นเราใจรู้สึกบิดมันว่างั้นนะครับ ส่วนตัวผมนะผมคิดอย่างนี้นะ แล้วก็ทรงท่อเขานี่ โดดเด่นเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์มากนะครับ จุดหนึ่งที่ผมสังเกตกันนะก็คือจุดที่อยู่ใต้สวิงอาร์มใต้ตัวรถตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกล่องเหล็กสี่เหลี่ยม ชุดหนึ่งอยู่ ผมก็สงสัยเอ๊ะมันกล่องอะไรตรงนั้นมันถ้านึกไม่ออกคือมันอยู่ในจุดที่เป็นกระเดื่อง ในรถที่ใช้กระเดื่องอะ ตรงนั้นอะหูโช้คล่างอะไรประมาณนี้สำหรับโช้คเดี่ยวอะนะแต่ว่า CL เป็นโช้คคู่ไงครับ แล้วตรงนั้นมันมีกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็งงเอ๊ะมันคืออะไรกันวะขี่ไปคือขี่ตามกันมองเห็นเลยอะนะครับถ้ามองจากด้านซ้ายนะก็เลยเออเข้าไปก้มมอง ก็เลยได้รู้อ๋อตรงนั้นน่ะมันคือ น่าจะเป็นในส่วนของจุดอุปกรณ์ควบคุมระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเข้าไปอยู่ใต้รถแล้วก็เลยต้องทำตัวกล่อง cover เอาไว้ให้มันปลอดภัยจากการกระแทกทั้งหลายนะครับ ยางที่ใช้นะครับก็ พอดีเลยแหละ ผมว่ามันมันโอเคเหมาะเจาะพอดีไม่มีข้อติอะไรทั้งในเรื่องของการเข้าโค้งทางดำ แล้วก็การลุยทางฝุ่นที่ ตัวนี้มันก็ไม่ต้องระวังคันเร่งมาก ซี ซี มันน้อยนะครับแต่ต่างกับ CL ห้าร้อย CL ห้าร้อย นี่ลงทางฝุ่นนี่คุณบิด บิดคันเร่งแบบผิดจังหวะนิดหน่อยนี่มันพรวดพลาดเลยนะ มันฟรีทิ้งสไลด์ข้างได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่ามันไม่มีในตัวของ traction control นะครับส่วนตัวสามร้อยนี่มันก็มาพอดีพอดีนะมันไม่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าต้องระวังเยอะนะครับดีซะอีกตรงที่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้แรงบิดเนี่ยมันทำให้ขี่ง่ายในทางออฟโรดด้วยซ้ำไป แม้กระทั่งการควบคุมด้วยท่ายืนขี่เนี่ยมันก็ยังสามารถทำได้ดีคล่องตัว แล้วก็ไม่รู้สึกติดขัดในเรื่องของการจัดวางร่างกายนะครับไปได้เลยล่ะ จุดหนึ่งที่ผมอยากได้จากรถเดิมๆนะคือคือจุด สำหรับการยึดรัดสัมภาระทริปนี้ผมผมมีแบกของไปด้วยอะแล้วคราวนี้ผมก็หาที่ที่จะเกี่ยวตะขอนึกออกปะคือถ้าเป็นตะขอใหญ่มันก็โอเคนะผมว่ามันสามารถที่จะเกี่ยวที่ subframe ด้านหลังได้นะครับแต่ก็มุมก็ค่อนข้างแคบนะว่าตะข่ายผมมันเป็นตะขอเล็กขอพลาสติกนะครับมันก็เลยทำให้ผมต้องมาเกี่ยวที่ขอบเบาะ นะครับที่ขอบเบาะนั่นเองแล้วคราวนี้มันก็รู้สึกว่ามันมันมันจะหาที่เกี่ยวยากนิดนึงอะ ยกเว้นว่าจะต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมไปเลยสำหรับสาย touring นะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณากันดู การเปิดเบาะนะครับการเปิดเบาะก็ จะ มีกุญแจนะครับจะซ่อนอยู่ใต้ subframe สามเหลี่ยมนะครับ ด้าน ซ้ายมือนะครับเปิดเบาะก็เนี่ยบิดกุญแจขวาแล้วก็ดึงถอยหลังได้เลย นะครับดึงถอยหลังได้เลยนะ นี่ก็เป็นตัวเบาะแล้วก็ใต้เบาะก็จะเป็น แบตเตอรี่อยู่ใต้ฝาครอบอีกทีนึงนะ แล้วก็กล่องชุดฟิวส์นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องของระบบไฟอ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่น่าจะได้ถอดบ่อยกันเท่าไหร่นะครับ แล้วเครื่องมืออยู่ตรงไหนนะครับเครื่องมืออยู่ตรงนี้ นี่ครับ เครื่องมือเขาอยู่ใต้ใต้ฝาครอบ ด้านขวาอยู่ในซองนี้ กระซิบนิดนึงว่า ไม่ได้ล็อกนะ เสี่ยงเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะฉะนั้น ถ้าคนที่เป็นเจ้าของ ซี แอล อ่ะผมผมมีไอเดีย ผมแอบเห็นช่องใต้เบาะ มันมีช่องเสียบด้วย คุณย้ายเครื่องมือมาไว้ใต้เบาะผมว่าน่าจะดีเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวผมลองนะว่าจะใช้ซองเครื่องมือเนี่ยเสียบไว้ใต้เบาะได้ไหม ได้นะครับเสียบใต้เบาะได้ ตำแหน่งแนะนำนะสำหรับคนที่ใช้ ซี แอล นะครับ แทนที่จะใช้จุดเนี้ยใช้จุดใต้เบาะเนี่ย มิดชิดครับปลอดภัยแน่นอน เนี่ย เนี่ยปิดเบาะได้ปกติเลย แล้วเครื่องมือก็อยู่ใต้เบาะด้วย ระบบเกียร์นะครับหรือระบบส่งกำลังเอางี้แล้วกันรวมๆแล้วกันว่าเพราะว่าผมจะพูดถึงคลัตช์ด้วยนะครับการเปลี่ยนเกียร์ก็ต้องบีบคลัตช์นะครับและคลัตช์เนี่ยนุ่มมือน้ำหนักเบามากนะครับ เกียร์ก็สามารถเปลี่ยนได้แบบนุ่มนวลนะครับตัว ซี แอล สามร้อยเนี่ยเป็นเกียร์โยงนะ เวลา shift down หรือเปลี่ยนเกียร์ลงนะครับอันนี้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์แล้วทิ้งคลัตช์ได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีระบบ slipper clutch มาให้เพิ่มความนุ่มนวลแล้วก็เพิ่มความสามารถในการยึดเกาะเอาไว้ให้แล้วด้วยนะครับ
ครับเพิ่มเติมนะครับในส่วนของอาการขับขี่ความเร็วสูงต่อเนื่องนะครับ ผมเดินทางไกลด้วย การขี่บนไฮเวย์กับสภาพการจราจรที่รถค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ พบว่าพบว่าเสถียรภาพของรถนะครับ คือการทรงตัวนิ่งมากนะครับ ไม่มีการแกว่งไม่มีการย้วยให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่าฐานล้อที่ยาวนะครับ แล้วก็บวกกับ ศูนย์ถ่วงของเครื่องยนต์ที่ต่ำนะครับ ตัวรถด้วยแหละ ผมว่าน้ำหนักเขาไม่เยอะ พอน้ำหนักเขาไม่เยอะปุ๊บเนี่ยการจะโยกเปลี่ยนเลนอะไรพวกเนี้ยมันทำได้คล่อง ความคล่องตัวถือว่าสูงมากนะครับ ถือว่าสูงมาก แล้วก็ ในส่วนของอัตราเร่งเครื่องยนต์นะครับ ดีมากผมชอบมาก เพราะว่าในเกียร์หกเกียร์สุดท้ายเนี่ย ผมสามารถที่จะบิดคันเร่งแล้วเปลี่ยนจุดของการเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำจากการเร่งเครื่องยนต์น่ะ คือมันไม่รอรอบมันอัตราเร่งมันดีมากมันชูดแล้วมันพุ่งเลยรถมันพุ่งเลยนะครับ ระบบเบรกไว้ใจได้จริงผมฉุกเฉิน สองสาม ครั้งนะครับ เอาอยู่รวมกับระบบการสะเทือนที่มันนุ่มแบบที่คิดว่ามันลูดผ่านทางที่พังเพราะรอยล้อรถสิบล้อได้ง่าย ๆ เลยอะนะครับ คือตรงไหนก็ได้ของถนนหลวงเมืองไทยเนี่ย <laughs> ช่วงล่างชุดนี้มันไปได้หมดนะครับ ความร้อนจากเครื่องยนต์นะครับ พอความเร็วสูงขึ้นมาความร้อนเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็จะมีลมพัดให้รู้สึกพออุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อนจัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ผมดูมิเตอร์แสดงแบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าเราวิ่งอยู่ที่ความเร็ว ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรบวกลบนะครับ มันจะอยู่ที่ตัวเลข ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณครับผม ทีนี้มันตอบคำถามที่มีหลายท่านถามมาว่าอยากจะซื้อไปขี่เดินทางไกลเนี่ยไหวไหม ผมบอกเลยเลยว่าไหว และไปได้ดีด้วย เพราะว่าความมั่นใจจากอัตราเร่งที่มันมีนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องแรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่มันมีให้รู้สึกทั้งที่ handle ที่พักเท้าที่เบาะและที่ถังน้ำมันเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งมันคงที่ครับมันไม่เพิ่ม และเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันรับได้นะ ส่วนตัวผมรับได้ ส่วนท่านที่จะซื้อเนี่ยไปลองขี่ดู แล้วประเมินเอาจาก ความสามารถในการรับแรงสั่นสะเทือนของท่านเอานะครับ
สรุปนะครับ ซี แอล สามร้อย เนี่ยมีคนสนใจเยอะจากราคาค่าตัวที่น้อยกว่า ซี แอล ห้าร้อย นะครับ ในขณะที่ได้ body ของตัวรถที่เท่ากันนะครับ หลายๆสเปคเท่ากันโดยเฉพาะ ตัวแชสซีระบบช่วงล่างระบบเบรกเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ต่างกันที่เครื่องยนต์เท่านั้นเอง ฉะนั้นการทำงานของเครื่องยนต์มันคือ character ของรถตัวนี้ครับ character ของรถตัวนี้ก็คือรถแรงบิดครับ ไม่ใช่รถรอบความเร็ว มีคำถามว่าสั่นมากไหมทนไหวไหมกับการขี่เดินทางไกล ผมขี่มาแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในความเร็วที่เหมาะสมนะครับ ความเร็วที่เหมาะสมของผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณนั้นบวกลบนะ ถ้าคุณใจเย็นพอไปเรื่อยๆได้กับความเร็วขนาดนี้นะครับ คุณไปกับมันได้ ไม่น่าเกลียดไม่แย่นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการแช่กับรถที่ ซีซี สูงกว่าขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้คุณจะเหนื่อยเหนื่อยกว่าคนอื่นเขานะครับ เพราะนอกจากจะต้องสู้กับแรงปะทะของลมแล้วเนี่ย ความสั่นสะเทือนของรถเนี่ยมันมีผลต่อผู้ขับขี่โดยตรงในระยะยาวด้วยเนาะ อ่ะก็ลองพิจารณากันดูเลือกใช้ให้เหมาะสม เขามีให้เลือกอยู่แล้วนะ ถ้าคุณคิดว่าไม่ไหวกับแรงสั่นสะเทือนจริงๆ คุณพาร์ทขึ้นไปถึง ซี แอล ห้าร้อย จบกว่านุ่มกว่าสบายในเรื่องของการทำความเร็วนะครับ ส่วนเจ้า ซี แอล ห้าร้อย เนี่ยเอาไว้ขี่เท่ๆไประยะทางสั้นๆ มันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความรู้สึกที่ได้สัมผัสจากการทดลองขี่ Honda ซี แอล ห้าร้อย ในระยะทางไกล มาฝากทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าของ KSL RidingSkill สวัสดีครับ